<kung> จากตรงน้ำ e <cake Sounds> น, <Cock S 2> น้องพี่น้องน่าตุกน้ำน้องพี่น้องนี่นี่ตุกน้ำเงี้ยนเนาะเกินวะนี่น้องเริ่มแล้วเนาะพี่น้องก็คือการเยียบเข้าเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นแบบนี้ที่หนึ่งกับเอามาฮอนเอามาครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีเป็นจังหวะจังหวะนะพี่น้องขีห้หอนนะพีนะนะ่น้องเนาะกาปัจจุบันนี่ก็คือมืดเป็นเพียมห้อเนาะพี่น้องนะี่พี่น้องไงยนี่เมื่อเรียบรนะ้อยเนาะสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะกะเย็นดีตอนรับเข้าสู่ซ่องคูดอยอีกเส้นเก่าเส้นเคลื่นะพี่น้องกะคือเก่าพี่น้องเนาะกะมาอยู่น้ำคูดอยมาอยู่ให้อยู่นาคือเก่าเนาะกามนีมาหูดเขาให้คือเก่าพี่น้องเนื่องจากเมื่อวานพี่น้องเนาะกะคือคูดอยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงเนาะกะมันยังบครบขั้นตอนพี่น้องเนาะกามีแต่ตอนหูดซื้อนะกืโอนีคือคูดอยจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงคือตั้งแต่ หูดพี่น้องตั้งแต่หูดแล้วก็จนว่ามันสําเร็จนะพี่น้องเนาะก็คือมีหูดมีเยียบมีหอนมีเครื่องมีอะไรทําไมจนว่ามันได้เข้ามาเป็นเม็ดคือสําเร็จเป็นที่ยับหอวนะพี่น้องเนาะก็เป็นวิธีในการหูดเข้าให้ของชนเผ่าขมูนะพี่น้องเนาะอยู่ที่บนดอยพี่น้องเนาะนี่ไปนำกันมือนี้มีหลยคนอยู่นะพี่มือนี้คือ แม่ยายบุ่ได้มากนะพี่น้องแม่ยายอยู่กับลุงอิงแต่ว่ามีน้องพิงมาแท่นเนาะนี่อันนี้ก็เป็นไอ้ลุงเนาะตวน,นกับเป็นน้าเพิ่มพี่น้องนามานำการสามสี่คนพี่ปลาขิมอยู่พี่เนาะนี่น้องพิงพี่น้องห่อนห่อนห่อนว่ะเบิ่งน้องพิงหดเขา่า <c oughs> <c oughs> เบิงเข้าพี่น้องเนาะคือนี่มันมุ่นพี่น้องเพราะว่าหูดมันบ่ท่านพี่น้องแต่ว่าเข้าในงามอยู่เนาะนี่เบิงห่วงเข้าพี่น้องนี่กะห่วงใหญ่อยู่แต่ว่ามันหูดบ่ท่านมันก็เลยมุ่นพี่น้องเนาะนี่ตามเนี้คือมันล่มมดเนาะกะโตที่ว่ามันล่มก็คือหนูกินมดพี่น้องกะยังเอาแต่โตที่ว่ามันยังยืนเนาะตัวที่ว่ามันล่มนี่คือมันบุมี่แล้วพี่น้องกะหนูจัดการมดแล้วนี่กัคูดอยห้ามาพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมื่อวานกูดดยไปใส่กับนูพี่น้องได้นูมาซี่ห้าตัวเนาะแล้วก็มาแต่งครบแต่งกินเอาไว้กินตอนซวายเนาะแล้วก็หามาเดี๋ยวนี้ก็คือเขาได้คนย่างสองย่างแล้วน้องพี่น้องนี่กโทรน้องพิงนี่คือเป็นอาเซียตะแทพี่น้องนั่น,นี่เบางวิธีหดูดไอลุงเนะพี่น้องเนาะไอลุงเป็นกำลังเสริมนะพี่น้องเนาะมาเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ หนาเพิ่มนะพี่น้องเนาะจบทโมเจตพี่น้องสุดท้ายก็มาจบกับการหุดหุดเข้าให้นะพี่น้องเนาะนี่คุณเดินจบทโมเจตหล้วก็ไปไปหั่มไปเฮียนแต่ว่านาเพิ่มเนี่ยก็จบทโมเจตปุ๊บมาหุดเข้าให้พี่น้องยัางโ่ได้ไปเฮียนต่อบุหัว่าคือซีโบเกิดพี่น้องเนาะอันไปเฮียนต่อนี่เป็นทิ้งซีรีส์นั้นทางกัน ออการหุดขาก่นอนจงคเข่า <c oughs> พี่พี่น้องเนาะทางพี่ก็คือกันพี่น้องนี่ <c oughs> ทางพี่ก็เป็นเจ้าหนึ่งตั้งหากเนาะ <c oughs> แต่ว่าทางพี่นี่เขาเอาแห้งกันพี่น้อนงนะมีอยู่ห้าคนหกคนนี่แหละโอ้งยกมือนน่นี่ เดือพาดปากอีกไหมหน้าดบหน้าแล่วเหรอนาะพี่น้องน้องฟิงมสอนเสื้อจักกิโตมีทั้งนุ่งมีทั้งสวมใส่ข้อหละก็มีทั้งห้อยทึงพี่น้องจักมันใส่มันยังกระดักกระโด่เนาะขลายคายคือกับสนเผาอาคา คือทดลองคือแม่ยายพี่น้องบอ่ใส่ซทงมือว่าโทษคือถ้าคดอยนี่ถ้าบ่ใส่ซทงมือก็คือฮูดบ่ได้พี่น้องแต่ว่าแม่ยายเนี่ยบ่สดเลยพี่น้องเนาะก็คือฮูดแบบบ่ใส่ซทงมือเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวคดอยฮูดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นจะได้ล่ะก่า <c oughs> คดอยค่อยถ่ายแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนล่ะก่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงนะ่งเนาะหลังจากฮูดเข่าเต็มยางล่ะก่า มาโอกเซยังเนาะพี่น้องเนาะนี่กาบมนีได้ร้ายเป่าเติบพี่น้งอง ขจากหู้ดข้าวฮูดน้ำนะบัดนี้กะหอดเวลาหน้าที่ก็คือกินข้าวพี่น้องนักกากินบะไรกินอยู่เชียงให้ได้เนองพี่น้องนี่กินอยู่ปูอยู่ปลาอะไรพี่น้องเนาะอยู่ตามห้วยตามห้องนี่แหละโอ้แมงบวงพี่น้องเอ้ยมงอะนี่พิงแมงบวงแมงบวงเอยจุกเรียบร้อยอยู่ปลาพี่น้องเนาะนี่ ก็โดยไปใส่กลับเมื่อวานพี่น้องถืออยู่สี่ห้าตัวเนาะตัวนู่นเนาะพี่น้องอไม้กับมักเพชรเนาะแล้วก็นี่มักสมโอนี่ให้อยู่เชิงเนาะเป็นจะได้นางเพิ่มนี่คือว่าเสียงหน้าเสียงตาแล้ว จำเข้าน้อยเนาะนี่นี่น้องพิงนันเนาะพิงนี่เนาะโอเคพี่ให้อยู่เทึงเนาะพี่เนาะกูอาจะขึ้นไปกินอยู่เที่ยงให้พุ่นมันพี่เนาะอยู่ทิงพุ่อละเลยกินอยู่ปูอยู่ปลาแบบนี้ถือว่าเป็นกินเขาปลาไปพร้อมพี่น้องเออโอเค อยู่กับธรรมศาสตร์อยู่ป่าอยู่ดงถ้าอยู่แบบนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์คือครูดอยจะกลายเป็นคนปลาเลยนะพี่น้องเนี่ยก็คือนวดมันยังกะจุบเริ่มปงแล้วเนาะก็จะกลายเป็นคนป่าแลนะ้ออ <c oughs> อวอากกนะาานน้าเจ้าโ,โอเคกิ <c oughs> นข้าวก่อนนะพี่นอ้องนี่เนาะพี่น้องตะเวนคำคอยลงดินนะเนาะตะเวนรับ คูรับดอยแล้ยนะพี่น้องเนาะนี่แล้วก็พากันไปเข้าขึ้นมาจากพู่พี่น้องเนาะอยู่รวมพกันหละบนหูบเขาเมื่อกี้เนาะไปขึ้นมาหาเที่ยงให้แล้วก็เพื่อที่ว่าจะมาเยียบมาฮอนมาครึ่งนาะพี่น้องเนาะ <ไป S 1> กาปัจจุบันนี่ก็คือมันยังไม่ทันแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปที่ว่าจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิงนะ่งเนาะนี่จับยางจากัก ตุกน้ำเนาะพี่นอนตุกน้ำเนาะพี่น้องนนี่นี่ตุกน้ำเงี้ยนเนาะเอิ้นว่ะตัวนี้มันคล้องคู่ดอยนะพี่น้องเนาะเออเถอะฟูน้องสาวเฮ้ยเอาเตะเอาเตะ สอกทางพวเห็นนะพี่น้องนะบูมีทางเลยพอจะไปตามทางก็คือดอยมันลิงพี่น้องเนาะไปแล้วนะพี่น้องคือน้องพิงกายไปแล้วนะพี่น้องเนาะสมควรพี่น้องนะเนาะเป็นเวียกหนักสมควรพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะพูนเทียงไห่อยู่เทิงหมดแหละพี่น้องเนาะกับปัจจุบันก็คือไห้พูนอยู่ห้องพูนเนาะพี่น้องเนาะนั่งเตะห้องพห่นแหละมาพี่เนาะกวางเตอร์บนนี่มาพี่พูนลงไปลุมพห่นแหละเนาะจำห้องพห่นแหละจำห้วยพห่นแหละเนาะพูนพูนก็จำห้วยพูนเนาะพี่น้องกับปัจจุบันก็คือหูดมาหอดบนนี่แหละเนาะพี่น้องนี่ บุนี่โลงลงไปลุ่มพ่แหละล้วก็อย่างบนุนี่เนาะนี่อย่างแต่ขาบนุนี่ไปจนว่าจำเทิงพุ่แหละเนาะกาอีกประมาณถ้ามีห้าหกคนกาประมาณอยู่สี่ห้ามือกาสิแล้วพี่น้องเาะนาะกาเข้าก็คือคุอยได้ว่านะพี่น้องเนาะก็คือมันเริ่มหักเริ่มนั่นแล้วพี่น้องเพราะว่ามันหูดบ่ทันเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกกยาซูพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ,อยู่ดอยชนลายเขาบบบรไ้ซื้อพี่น้องยาสูบเนาะเพราะว่าเขาปลูกเป็นต้นมันล่ะก็เวลานั่นก็คือไปลีเอาใบมันพี่น้องเนาะไปลีเอาใบมันล่ะก็ามาซอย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 ซอ,อยบางๆพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปตากดแดดมันแห้งแล้วก็เอาเจียเนาะก็คือเอาเจียมาพันๆแล้วก็เป็นยาสูบเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กับไอ้ลุงพักพรพี่น้อง <laughs> เมื่อย <c ười> คือผู้ยิ่งเขาเปเข้าเขาเมื่อเป็นที่เียบะห้อยเนาะสุดยอด <laughs> ไปเอาไปทํางานต่อวันนี้ปัจจุบันเนี่ยน้พี่น้องก็คือมาหอดเที่ยงให้เป็นที่เียบะห้อยเนาะนี่กะยักมืดไว้นึงพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเริ่มซีคําแล้วนี่เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้บึงคนงานของเฮาเมื่อนี่เนาะกะ ัวน้นงานของเราได้เมื่อนี้พี่น้องเนาะกะมันยัง่แล้วเท่าเมื่อกี้เราใส่เปล่าก็คือมันได้อยู่สี่เปล่าปลายน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องสี่เปล่าครึ่งแล้วกะเบริ่งเขาไปเยียบเนาะแล้วก็เยียบแล้วก็หอนแล้วก็ครึ่งแล้วก็ฟัดแล้วก็เบิ่งว่ามันสิได้จากเปล่าเนาะหลังจากที่ว่าเราเยียบแล้วก็หอนครึ่งฟัดเนาะกะน่าจะได้อยู่ประมาณสองเปล่าปลายนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราจะเยียบแล้วก็ครึ่งหอนแล้วก็เอา เอากาบตัวนี้ออกนะพี่น้องเนาะกาบเข้าเลยเนาะกาเดี๋ยวนี้มันยังบบเล้วเถื่อเอาเริ่มปุ๊ดจะเยียบก่อน <c ười> <c ười> เอาน้องพิงจัดการนี่นะพี่น้องเริ่มแล้วเนาะพี่น้องก็คือการเยียบเข้านะพี่น้องนี่กาเป็นวิธทีที่ว่าอยู่โดยเขาเห็ดตั้งแต่สมัยปูหนาา้ายายอลไรพี่น้องกาห็ดแบบนี้เนาะ อย่างมีการเปลีป่ยนแปลงแต่ว่าบุ้นหนึ่งคู่เดาจะเยียบนะพี่น้องแต่ว่าคู่เดาเยียบบุเป็นพี่น้องเพราะว่าบ,บุเคยเฮ็ดน้องพิงแท้เป็นแซมแล้วพี่น้องเนาะจ้านะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวจะให้น้องพิงฝึกให้นะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่มันมันมีเป็นจังหวะของมันพี่น้องเนาะ เป็นแบบนี้นึงก็เอามาฮ้อนเอามาครึ่งนเนาะพี่น้องเนาะมาฟัดก็จะได้มีเข้าแบบแบบนี้นะพี่น้องมันมืดแล้วพี่น้องเนาะบ่บ่เห็นแจ้งปานไดนี่เนาะพี่น้องกมีเป็นจังหวะจังหวะเนาะพี่น้อง นีนเนนนนเน่เดี๋ยวนี่แหละเปลี่ยนแมนน้องทิ้งกับไอ้ลุงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวครู้โดยแต่จะลองเหี้ยเบิง้งว่าสิเป็นหรือว่าบ่าเป็นเนาะกะให้พี่น้องได้เบิ้งพี่น้องเนาะก็คือซาดท,ที่ว่าเขาใส่ทอเข้าเนาะพี่น้องก็เป็นเป็นซาดท,ที่ว่าเขาซานเองพี่น้องก็คือเฮ็ดเฮ็ดเองนะเนาะนกะเป็นซาดท,ที่ว่า ตาซานเองเลยเนาะพี่น้องเนะาะกะบโบโบไรซอนะนั่นน่ะกะเดี๋ยวนี้คือปลาคิมกับกำลังห่อนเนะพี่น้องเนาะห่อนเพื่อที่ว่าจะเอากาบมันออกเนาะ đi khu đồ cho lộc phải dép bưng nó phải nào nó nhìn trang vạ của mình Nè, nó phải nồng หลังจากเยียบเป็นที่เียบห้อยนะพี่น้องนอนี่เยียบเรียบร้อยนะพี่น,อนอ้องน้หลังจากเยียบหลักซื้อห้อนนะพี่น้องนนี่คนห้อนก็มีคนฟัดก,ก็มีนะพี่น้องนี่นี่ส่วนโตนี่นะพี่น้องนี่โตนี่โตที่ว่ามันเลี้ยงนะพี่น้องนนี่มันก็จะออกเป็นมเม็ดเข้างางา้าง แบบนี้เนาะพี่น้องนั่นนี่เขารีบเคลือบโบมี่เลยพี่น้องเนาะเขารีบเนาะนี่งามสุดเนาะเขาให้นคนฮอนก็มีเนาะคนฟัดก็มีเนาะส่วนตัวนี้พี่น้องเนาะนี่ตัวนี้จะเป็นจะเป็นกาบมันพี่น้องเนาะเป็นกาบตัวที่ว่าเขาเยียบเมื่อกี้เนาะ หลังจากแล้วละก็เยียบอีกบ้านหนึ่งเนาะพี่น,นะน,น,น,น้อเนาะกะห่อนลกะฟัดเนาะหอนออากาบมันออกเนาะอีกหอนะนึน่งเนะาะกะทุกมือกะ เป็นแบบนี้นะพี่น้องเนาะกับมือเงนก่อฮอดมืดฮอดคําเนาะบางมือก่อแปดโมงบางมือก่อเก้าโมงบางมือก่อสิบโมงนะพี่น้องจริงฮอดเงอนน่นนะเนื่องจากว่าเขาหูดแล้วก็คําแล้วก็เขายังมามาเยียบมาห่อนมาเครื่องแบบนี้นะเนาะมันเลยเหให้ฮอดเงอนคําพี่น้องฮอนแล้วก็ฟัดเนาะ ัดเอาข้าล well> ีบออกพี่น้องเนาะกัปัจจุบันก็คือมืดเป็นเพียบห้อยเนาะพี่น้องนี่ให้พี่น้องได้เบ่งกัคือมีเมียงหูมาตอมปองเนาะแล้วก็คูดอยเปื้อนแฟดเนาะกัเป็นวิธีชีวิตเนาะพี่น้องที่ว่าอยู่โดยเขาเฮ็ดตั้งแต่กี้พี่น้องเนาะ กะยังบลบยังบลางกะปัจจุบันกะยังมีอยู่อยู่ที่ฟังเล่าพี่น้องกะยังดำรงชีวิตอยู่แบบดั้งเดิมอาชีพแบบดั้งเดิมนั่ก็คือการทางป่าเห็นไฮลาสัตแบบนี้นะพี่น้องกว่าสิเลอรกับโบเมนเขาง,ง่ายพี่น้องกัมุนี่เขามีอยู่ทั้งหมดห้าคนพี่น้องเนาะแต่ว่าเขางูดได้อยู่สี่เปล่าปลาย อากาศบนี้เขามาเยียบมาหอนมาเครื่องมาฟัดแบบนี้กะน่าจะได้ยุประมาณซองเปาป่ายพี่น้องนะว่าเฮาจะเอากา,มออกกบ,าบมันออกแล้วเอาเขาลีบมันออกเนาะี่าเริ่มสิเล่แล้วเนาะขั้นตอนที่หนึ่งเดียวตัวนี้เล่หละกะจะเอากาบตัวนั้นมาหอนมาเยียบตัวเนาะพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้เป็นกาบแล้วก็เขาลีบานะีนะ่ อจะเป็นจะเป็นกาตัวนี้เราจะเอามาเยียบเป็นเทือที่ซองพี่น้องเดี๋ยวนี้เราจยียบเป็นเทือที่ซองนะพี่น้องเนาะหลังจากเมื่อกี้เราเยียบแล้วก็เราเครื่องเราหอนออกมาเนาะพี่น้องกาเดี๋ยวนี้ก็เยยบก็เป็นจังหวะตางพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวนี้เราจะเยียบให้มันละเอียดเลยนะพี่น้องนี่มีสามกล่องนี่กาตัวนี้เป็นตัวที่ว่าเยียบเรียลเลยนะเนาะเพราะว่าอยู่ใน ก้านอยู่ในกาบของเข้าตัวนี้เนาะแต่มันบ่มีเลยพี่น้องเนาะนี่ทานเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะมาเครื่องมาหอนใหม่นะพี่น้องมาฟัดใหม่นี่เดี๋ยวมันจะเยียบแบบว่าซักเครื่องพี่น้องนะเนาะแบบเยียบให้มันมุ่นให้มันละเอียดเลยนะพี่น้องกา<ร>งบบ่บ่ให้มีเข้าติดอยู่ในกาบนี่จักเม็ดเลยนะพี่น้องเนาะกำลังเสียเร่อนะพี่น้องเนาะ กะกับฮอดเฮือนกะประมาณแปดเก้าโมงเท่าไหร่จริงสิฮอดเฮือนพี่น้องทุกคนกำลังเร่งกำลังเร่งมือพี่น้องไหมโอเคนะพี่น้องบัดนี้กะเฮาฮอนเข้าเครื่องเข้ากะฟัดเข้ากะเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะนี่ กเดี๋ยวนี้ก็คือแบ่งกันนะพี่น้องเนาะกับเอาหลายพี่น้องเดี๋ยวนี้ตัวที่ว่ามันหอนแล้วตัวที่ว่ามันเครื่องแล้วก็คือมันนักพี่น้องเนาะกับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งกันก็คือจะเปย์หรือว่าจะแบกไปเฮือนเนาะพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวนี้กับมืดกับค่ำพี่น้องนี่เบิ่งกับบริเวณยังแล้วอยู่ทางนอกเนี่ยนะเนาะโอ้โทรศัพท์โทรนี่เนาะมาคาเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาคนที่ว่าเขาไปให้อยู่เทิง์นพี่น้องพี่น้องเขาก็กำลังกลับมาเดี๋ยวนี้นะเนาะ งับเลยบนี่ไปเขากับนะพี่น้องเนาะต้นแรงกะหลังจากเลล้วกะจะไปกับไปเทน้อยเทน้อยแบบนี่นะพี่น้องถ้าเอาปีกับกะเฮาปะอยู่นี้เลยมันจะลายพี่น้องเนาะมันจะลายแล้วกะเฮาไปคุ้นมันก็จะจะดนมันก็จะงากันนะพานั้นพี่น้องเนาะกะเฮากะปปะกับไปมือละน้อยมือละน่อยเนาะ หลังจากแบ่งเข้ากันเป็นเทียมห้อยนะพี่น้องเนาะ <Yeah. S 1> นี่กะเปเข้านี่เป้เข้าเมื่อนะพี่น้อนงะเนาะวันนี้ oh. สิกับห่อสิกับเมื่อแล้ววัน <c oughs> นี้เนาะนี่ <c oughs> น ทุกน yeah. ้ำ <tr> ก <seine Christmas> mm ็นำก็ได้เอาอยู่บ้านพ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้เป็นของคู่โดยพี่น้องก็จะเป้ขึ้นกันเนาะนี่ใส่คือยู่ดอยเลยพี่น้องเนาะนี่คู่โดยเป็นผู้ชายคู่ดอยก็จะเป้ขึ้นกันเนาะนี่สามสี่คนทางหน้าว่าโซนี่เมื่อแล้วพี่น้องเไยนี่เมื่อเรียบร้อยเนาะแบบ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  การใช้ชีวิตอยู่บนดอยก็คือบอ่อธรรมดาพี่น้องก็คือการซกหาซกอยู่ซกกินเนาะก็คือเอาชีวิตตัวรอดไปวันๆพี่น้องไยก็จะประมาณนี้นะพี่น้องสาหรับคลิปนี้เนาะก็บ่มินยังไรเนาะก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกําลังใจให้กับครูดอยในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปนะพี่น้องกัสําหรับมือนี่ครูดอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าเดียวสิบ่เห็นหน้าครูดอยแล้วนะพี่น้องกัสําหรับมือนี่ จะประมาณนี้ก่อนล่ะกะ็คอยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะล้ะกะ็สำหรับมื้อนี้คุูรอยกล่าวคำว่าส<ะ>บายดี